นะตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่นะฮะได้นัด เรามารับผลการตรวจนะฮะเอาคลอโรฟิลล์นะฮะอัลฟาฟาพลัสของ BNN มาตรวจเพื่อหาสารเคมีตกค้าง สารกระตุ้นต่างๆนะครับ โดยเฉพาะสารสเตียรอยด์นะครับ แล้วก็วันนี้ ผลการตรวจอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะฮะนะครับ ตรวจทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใช้ระยะเวลาตรวจก็เดือนกว่านะครับกว่าจะได้ผลนี้มานะฮะเพราะว่าจะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมทานอัลฟาฟาพลัสของ BNN เข้าไปแล้วทำไมรู้สึก แข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้น มีเรี่ยวมีแรงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หลายๆ โรคเนี่ย ดีขึ้นตามลำดับนะฮะแล้วก็เลยมีข้อสงสัยมีคนสงสัยมาเยอะแยะมากมายเลย ว่ามีสารกระตุ้นไหมใส่อะไรลงไปจะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ฮะนี่คือคำตอบนะครับที่เราสามารถ ยืนยันได้ชัดเจนนะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสระบุรี ว่า BNN Alpha Plus นะฮะคลอโรฟิลสกัดจากอัลฟาของบริษัท BNN Direct ตอนนี้นะครับ ปลอดภัยนะครับ มั่นใจนะฮะแล้วก็เห็นผลกับผู้ใช้ผู้บริโภคจริงๆ ขอให้สมาชิกทุกคนมั่นใจนะครับ